<laughs> ก่อนไปอินโดงาน Point Blank ชิงแชมป์โลก พี่แว่นอาฆาตตัวนี้มานานแล้วฮะ เตอร์ลิดบวก5พี่แว่นเก็บตังค์ได้100กว่า M นะซื้อเตอร์ลิดบวก4มาเมื่อกี้78ล้านตังค์กูหายหมดกูไม่ได้ เก็บตังค์ซื้อฟาวเลอร์ กูไม่ได้สักทีละ แม่งเห็นตังค์แล้วคันไม้คันมือ รออะไรล่ะครับ สูตรพี่แว่นครับ ระดับนี้
เฮ้ยเสียง
กูจะจิกกล้องทำไมเนี่ยสายตาเนี่ย
แอลเสียงเหมือนบ้าน ทำไมเจนนี่มี บีตัวนึง บีบี
กดละเมาส์หายครับกดละเมาส์หายสูตรใหม่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้
วางบี
นี่ฮะปึ๊บ
อยู่ในบอมบี
ปึ๊บกดครั้งแรกเลยแล้วเมาส์หาย ได้ใช้แน่นอนเตอร์ลิดบวก 5เตอร์ลิดบวก5เมาส์หายยังเมาส์หายยัง
ไอ้สัตว์พี่บอล อยู่ในบอมบี
เมาส์หายยัง
ไอ้เหี้ย
หายแล้วปล่อย กูขอละก่อนไปอินโดนีเซีย เย้แค่เสียดายตังค์ โอ้โห อุตส่าห์เก็บตังค์ได้120
ทีมแม่งมีอยู่แค่ห้าคน
โอ้ ต้องซื้อบวก1มาใช้อ่ะ
พี่อุ้ยเคยจีนจะยิงแล้วพี่ก็มาเดินซิกแซกข้างหน้าจิน
ไอ้
โอ้โห
โอ้โห
ไม่คือจินไม่หาพี่อุ้ยแต่จินจะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยกซ้ายยกขวาแล้วก็ยกซ้าย
เจ๊งก่อนไป